ชาบีเร้าบาร์ซ่าต้องเร่งต่อสัญญาของกาบีโดยเร็วนะ คนเดียวที่มีปัญหาครบเดินปรีเข้าหาผู้ตัดสินพร้อมพูดประโยคเด็ดใส่หน้าเลย เรดแนปแซะเคนรอดใบแดงได้เพราะกัปตันผู้ดี บังโมไม่โอเค อดิส่งแจกของขวัญตัดเกรด Liverpool บุกเจ้าสเปอร์นัดเมื่อวานนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว ชาบีเอร์นันเดสกุนซือของทางบาร์เซโลนาออกโรงเร้าสโมสรให้รีบดำเนินการต่อสัญญากาบีออกไปให้เร็วที่สุดในครั้งนี้ ซึ่งกองกลางวัยสิบปีรายนี้ มีสัญญากับทางอาซูการาน่านะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม แต่ด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้สโมสรต่างๆในยุโรปนั้นกำลังจับจ้องสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งทางทีมดังของจากกาตาลันเนี่ยพยายามที่จะเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแข้งทีมชาติสเปน แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาทำให้เรื่องนี้ยังคงคลุมเครืออยู่มากณเวลานี้ โดยล่าสุดนั้นทางชาบีนี้ออกมารบเร้าสโมสรในช่วงการแถลงข่าวก่อนจะลงสนามดวลกับทางเซบีย่าโดยระบุเลยว่าบาร์เซโลนานั้นต้องเร่งจัดการต่อสัญญากาบีให้เร็วที่สุด โดยเขาได้บอกว่าพวกเรานั้นต้องต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางกาบีนะ ถ้าเป็นเรื่องที่จำเป็นเราจะอัดเงินลงไปพร้อมกัน พวกเรานั้นไม่สามารถเสียนักเตะอย่างทางนิโก้ เปดรี อัลชู อัปเด อัลบราโฮ ผมเข้าใจว่าสโมสรกำลังทำงานกันอยู่ และมันเป็นเรื่องจำเป็นที่สุดแล้วสำหรับทีมณเวลานี้ โดยก่อนหน้านี้สโมสรประสบความสำเร็จในการต่อสัญญาระยะยาวนะฮะกับทางเปรดี้และก็อาชูฟาตีออกไปแล้ว ซึ่งตอนนี้กำลังพยายามจะเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งที่ถูกดันมาเล่นในทีมชุดใหญ่ และก็ทำผลงานได้อย่างดีกับทางกาบีเป็นต้นในครั้งนี้ โดยกุนซือทางเจอร์เก้นคล็อปนะฮะกุนซือทาง Liverpool เนี่ยพูดกับทางพอลเทนี่เลยว่าเจนี่เป็นเชิ้ตดำคนเดียวที่มีปัญหากับเขาพร้อมบอกว่าเชิ้ตดำรายการดังกล่าวนั้นคงไม่เคยได้เล่นฟุตบอลมาก่อนอย่างแน่นอนถ้าไม่ยอมเป่าให้หงแดงได้ลูกจุดโทษในครั้งนี้ โดยทางเจอร์เก้นคล็อปนะฮะผู้จัดการทีม Liverpool เดินตรงไปหากรรมการพอลเชนี่ทันทีหลังจากจบเกมในทางภารกิจนัดที่ทีมของเขานั้นออกไปเสมอกับทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์สองต่อสอง ที่สนามท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์สเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาพร้อมบอกว่าเชนี่นั้นคือผู้ตัดสินคนเดียวที่มีปัญหากับตนอยู่ตลอดเวลาซึ่งนัดดังกล่าวเนี่ยเทียนี่เหมือนจังหวะที่ตัดสินกันแบบไม่เป็นใจ กับทาง Liverpool ทั้งการที่ไม่ยอมแจกใบแดงให้กับทางแฮร์รี่เคนในช็อตที่เสียบแอนดรูว์โรเบร์ตสันและไม่เป่าลูกจุดโทษให้กับทางหงส์แดง Liverpool ในจังหวะที่ติโอโกโชตาถูกเอเมอร์สันรอยัลเล่นงานจะทำให้ทีมของคล็อปนี้เก็บเพิ่มได้เพียงแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นและก็โดนแมนซิตี้นำไปจ่าฝูงห่างไปอีกสามแต้มในครั้งนี้ โดยงานนี้นะผมหลังจากที่ทางเทียร์นี่เนี่ยเป่านกหวีดจบการแข่งขันคล็อปนี้ก็เดินเข้าไปทักทายกับทีมผู้ตัดสินแต่เขาก็พูดกับทางเทียร์นี่ทันทีบอกว่าผมไม่เคยมีปัญหากับผู้ตัดสินคนไหนเลยผมมีปัญหากับคุณแค่คนเดียวเท่านั้นแหละครับถ้าคุณไม่คิดที่จะจังหวะนั้นมันควรจะเป็นลูกจุดโทษแล้วก็คุณก็คงไม่เคยเล่นฟุตบอลมาก่อนอย่างแน่นอน สำหรับทางเทียร์นี่นั้นเคยเป่าเกมของทาง Liverpool ในรายการนี้มาแล้วสองนัดก่อนที่จะถึงเกมกับทางสเปอร์ประกอบด้วยนัดที่ทีมของคล็อปนั้นเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้สองต่อสองเมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและเกมกับทางเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ที่ทาง Liverpool บุกไปทุบทางเอฟเวอร์ตันนะฮะ ทางสี่ต่อหนึ่งเมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เจมี่ เบรดแนปอดีตดาวเตะคนดังของทาง Liverpool และก็ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์แสดงความเห็นมาว่าการที่ทางแฮร์รี่เคนมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงขั้นเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษคือสิ่งที่มีส่วนช่วยให้เขาเนี่ยไม่โดนใบแดงจากจังหวะที่พุ่งเสียบแอนดรูว์โรเบร์ตสันในเกมทางภารกิจนัดที่ทางไก่เดือทองเสมอกับทางหงส์แดง Liverpool ไปสองต่อสองเมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาโดยในช่วงที่ยี่สิบของนัดดังกล่าวเนี่ยเคนกระโดดพุ่งเสียบใส่กับทางโรเบร์ตสันแบบน่าหวาดเสียวก่อนที่จะมีกรรมการพอลเชนี่จะแจกใบเหลืองให้ดาวเตะรายนี้ซึ่งมันทำให้คนของฝั่งทาง Liverpool ไม่พอใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมชาวเยอรมันที่เข้าไปประท้วงอย่างหนักในครั้งนี้ ซึ่งทางเรดแนปคนลูกนะฮะก็ได้เผยแล้วว่ามันต้องเป็นใบแดงนะครับเขาเข้าสกัดแบบบุมบามแล้วก็คุมตัวเองไม่อยู่ที่จริงผมเคยเห็นหลายคนที่โดนไล่ออกจากการเข้าสกัดที่เบากว่านี้แล้วด้วยซ้ำไปการมีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษนั่นเหรอมันจะเป็นตัวช่วยที่ดีซะจริงๆนะเพราะนี่เป็นการเข้าสกัดช้าอย่างที่เห็นเลย เขาโชคดีที่เท้าของแอนดี้โรเบร์ตสันไม่ได้อยู่บนพื้นเรดแนปสื่อว่าการที่ทางโรเบร์ตสันนั้นกระโดดหลบมันทำให้กรรมการมองว่าไม่ใช่การเข้าสกัดที่อันตรายอะไรแต่ที่เขาทำอย่างนั้นก็เพราะว่าเขากระโดดหลบทันเวลาพอดีมันเป็นการพุ่งเสียบที่อันตรายแบบนี้ใครจะไม่หลบล่ะครับ Liverpool ฟอร์มสะดุดจนได้นะฮะเมื่อทำได้เพียงแค่บุกไปแบ่งแต้มเก็บกับทางท็อตแนมสเปอร์สองต่อสองในศึกทางภารกิจเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยแมตช์นี้อาริซงเบเกอร์แจกของขวัญรับวันคริสต์มาสให้กับทางซนฮึงมินหลุดเข้าไปทำประตูตามตีเสมอได้แบบสบายๆขณะที่ทางแอนดรูว์โรเบร์ตสันทำผลงานได้อย่างสุดยอดนะฮะทั้งแอสซิสต์ทั้งทำประตูแต่นั้นดวงแตกโดนใบแดงโดยผลเสมอในแมตช์นี้ทำให้ทางแมนซิตี้นั้นจ่าฝูงยิ้มร่าเลยเพราะพวกเขามีแต้มทิ้งห่างหงแดงออกไปถึงสามแต้มแล้วณเวลานี้ โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ เริ่มจากที่อลิสันเบเกอร์ โดยปัดบอลอย่างเหลือเชื่อจังหวะที่เดเรอาลียิงจ่อๆในช่วงครึ่งแรกทำให้ทีมนั้นไม่โดนทิ้งห่าง ช่วงครึ่งหลังยังเซฟลูกจ่อๆของซนฮึงมินได้อีกด้วย แต่น่าเสียดายที่ทำพลาดแค่ครั้งเดียว ในจังหวะออกมาตัดบอลให้กับทางอาซนได้ส้มหล่นส่งบอลซุกก้นตาข่ายในครั้งนี้ได้ไปเจ็ดคะแนน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ผลงานยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่อง โดยมีโอกาสยิงประตูให้กับทีมสองครั้ง แต่โดนอูโกโยริชปัดออกไปได้อย่างหวุดหวิด แต่ครึ่งหลังเนี่ยทำแอสซิสต์ให้กับทางแอนดรูว์ โรเบอร์สันโขกทำประตูให้กับทีมขึ้นนำไปสองต่อหนึ่ง งานนี้เอาไปเก้าคะแนน อิบราฮิมาโกนาเต้เข้าบอลช้าในจังหวะที่เคนซัดประตูให้กับทางสเปอร์ขึ้นนำ แต่หลังจากนั้นก็มีส่วนสำคัญที่ช่วยสกัดบอลทิ้งหน้าปากประตูถึงสองครั้ง ได้ไปหกคะแนน โชเอลมาติฟ ผลงานถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานไปหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังคงจะพอจะฝากผีฝากไข้ไว้ได้อยู่บ้าง โดยสามารถรับมือกับลูกโด่งและก็ลูกเปรี้ยได้ดี แต่ก็มีบางครั้งที่มักจะพลาดท่าให้กับทางแนวรุกของทางสเปอร์ หลุดเข้าไปซัดในกรอบเขตโทษเฉยเลย งานนี้ได้ไปหกคะแนน แอนดรูว์ โรเบอร์สัน ฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างมากเลยนะ โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่จังหวะเปิดบอลให้กับทีมได้ลุ้นสองครั้ง โดยหนึ่งในนั้นเป็นการส่งให้กับทางเจโก้โชต้าโขกตามตีเสมอ ส่วนครึ่งหลังยังเล่นได้ดี และก็ทำประตูให้กับทีมขึ้นนำไปสองต่อหนึ่ง แต่น่าเสียดายที่การเข้าบอลแบบขาดสตินั้นทำให้โดนใบแดงในครั้งนี้ ได้ไปเจ็ดคะแนน เจมมิเนอร์ ท่านบรองเจมใช้ประสบการณ์และก็ความขยันคอยไล่บี้แดนกลางของสเปอร์ แต่ด้วยวัยและก็พละกำลังนะฮะ ไม่สามารถสู้กับคนหนุ่มๆได้มากนัก งานนี้ได้ไปหกคะแนน ไทเลอร์เมอร์ตัน ได้รับโอกาสลงตัวจริงในเกมลีกแมตช์แรก แต่การต้องลงสนามแมตช์ใหญ่แถมยังเป็นเกมทีมเยือนเนี่ยทำให้นักเตะดูออกอาการประหม่าหน่อย โดยเขานั้นแทบจะไม่มีบทบาทช่วยทีมอะไรมากมายนัก ได้ไปห้าคะแนน นาบีเคเอต้า เป็นผู้เล่นแดนกลางตัวความหวังของทีมในวันที่ทางหงแดงนั้นต้องขาดตัวหลักในแผงมิดฟิลด์พยายามทำงานอย่างหนักและคอยเชื่อมเกม แต่ฟอร์มยังทำได้ไม่ดีพอ งานนี้ได้ไปเจ็ดคะแนน Mohamed Salah ผลงานในช่วง สี่สิบห้า ทีแรกบางโมนี่แทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยกับทีมมากมายนัก จังหวะการเลี้ยงบอลก็ติดๆขัดๆนะฮะ ไม่สามารถกดดันแนวรับสเปอร์ได้เลย โดยฟอร์มในเกมนี้ทำให้ตัวเขานั้นต้องยุตินะฮะ กับการมีส่วนทำประตูของหงแดง Liverpool เอาไว้อยู่ที่ สิบห้า เกม ติดต่อกันเท่ากับทางเจมี่วาร์ดี งานนี้ได้ไป ห้า คะแนน ทีโก้โชต้า ตอนนี้จะเรียกได้ว่าเป็นเจ้าเวหาก็ได้ละมั้งสำหรับทางโชต้าคนนี้ เพราะสิบประตูในลีกที่เจ้าตัวทำได้ในสั้นนี้ เป็นการหม่งซะหกลูกนะฮะ นอกจากนี้ยังมีโอกาสเรียกจุดโทษให้กับทีม แต่กรรมการดันปล่อยผ่านซะอย่างนั้น ได้ไป เจ็ดคะแนน ซาดิโอมาเน่ฟอร์มในช่วงครึ่งแรกนั้นถือว่าโดดเด่นที่สุดแล้วในบรรดาแข้งของเดอะเรดจัดการปั่นป่วนแนวรับของสเปอร์ได้ตลอดผ่านบอลสวยๆเข้าไปในเขตโทษหลายต่อหลายครั้งและก็ยังหยุดจังหวะการสวนกลับของเจ้าบ้านแต่ครึ่งหลังผลงานค่อนข้างจะเงียบนะช่วยอะไรทีมได้ไม่มากมายนักงานนี้ได้ไปหกคะแนนส่วนตัวสำรองนั้นงานนี้ก็จะมีโรเบโต ฟิมิโน่นะฮะลงมาแทนไทเลอร์เมอร์ตันถูกส่งลงมาทำหน้าที่เป็นอ่าเพลย์เมเกอร์แต่ก็ไม่ได้โอกาสมีโอกาสมากมายในการสร้างความหวาดเสียวอะไรเลยและดูเหมือนยังคงต้องเรียกฟอร์มเก่งกันอีกสักระยะหนึ่งนะได้ไปห้าคะแนน โจโกเมสแทนที่ติโก้โชตางานนี้ไม่มีเวลามากพอให้แสดงผลงานไม่มีคะแนนครับแล้วก็คอสตัสซิมิคาสแทนซาดิโอมาเน่มีจังหวะสุดงามจากการเปิดบอลยาวของอาริซงเบเกอร์จนหลุดเข้าไปเกือบถึงกรอบเขตโทษแล้วแต่นั้นทำเสียของนะฮะเปิดบอลไม่ดีทำให้แนวรับสเปอร์นั้นสกัดได้แบบสบายๆได้ไปห้าคะแนนในครั้งนี้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ